สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ killerpass นะครับกับผมชัชอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็พรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมครับ จากการที่เตะทีมชาติกันไป2อาทิตย์2อาทิตย์เนาะก็มาพูดถึงพรีเมียร์ลีกนะครับคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันเสาร์ที่ 20 ก็คือคืนวันอาทิตย์ นะครับผมคือวันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็น่าจะเป็นคู่สเปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับสเปอร์เนี่ยคือฟอร์มเขาค่อนข้างที่จะโอเคนะในฤดูกาลนี้นะก็แพ้ไปน่าจะแพ้ไม่แค่นัดเดียวมั้งนัดที่เปิดสนามเจอกับเอเวอร์ตันนะครับนัดอื่นที่ผมจำไม่ผิดก็น่าจะยังไม่แพ้ใครนะแล้วก็แมนซิตี้ก็มีแผ่วบ้างนะครับช่วงที่แพ้เลสเตอร์ไปนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็โอเคอยู่แต่ด้วย ปีนี้แมนซิตี้ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าลูกเกมแล้วก็ผู้เล่นของสเปอร์กับแมนซิตี้จะออกมาในรูปแบบ ไหนนะครับผม ก็พูดถึงสเปอร์ก่อนเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านก็มีโชเซ่ มูรินโญ่เป็นโค้ชนะครับผมเป็นผู้จัดการทีมนะครับก็น่าจะมาในแผน 4-3-3 นะครับ 4-3-3 ก็ตามที่ผมคิดไว้น่าจะลงก็คือมีฮูโก้ยอริสนะครับด้านซ้ายลิเกออนนะครับด้านขวาเป็นโดคตี้เซนเตอร์น่าจะเป็นไดเออร์นะครับคู่กับ อันเดอร์เวลนะครับผมส่วนกองกลางก็จะเป็น3นะครับ3ตัวที่ผมคิดไว้น่าจะเป็นซิโซโก้นะครับแล้วก็มีฮอยเบิร์กนะครับแล้วก็มีเอนดองเบเล่นะครับเป็นเซนเตอร์เป็น มิดฟิลด์3ตัวนะครับเพราะว่าต้องใช้มิดฟิลด์คอยตัดเกมนะครับและคอยวิ่งนะครับผมเพื่อ ปิดทางการเล่นของเดอะบอยนะผมคิดว่าน่าจะมาแผนในรูปแบบแผนนี้นะครับผมส่วน กองหน้าตัวรุก3ตัวนี่ก็จะเป็น เคนนะครับเป็นหน้าเป้าแล้วก็ด้านซ้ายน่าจะเป็นซองเฮืองมินและด้านขวาน่าจะเป็นเกเนตเบลน่าใส่ตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับสำหรับ ใส่ตั้งแต่นาทีแรกเลยนะสำหรับ เกเนตเบลนะหรืออาจจะใช้ บุลล่าหรือไม่ก็ลาเมล่าในการเล่นเป็นทางด้านขวาหรือว่า อะไรนะเบิร์กไวก็ได้นะครับผมแต่ทีนี้ผมว่าน่าจะเป็นเกเนตเบลนะจะลงเป็น3ตัวผู้เล่นนะครับผมอันนี้ผมก็คิดตามในสไตล์ของผมนะครับส่วนแมนซิตี้นี่ก็จะมาในแผน 4-3-3 เหมือนกันนะครับก็จะใช้โกก็น่าจะเป็นเอเดอร์สันนะครับด้านซ้ายก็จะเป็น คาเซโลนะครับด้านขวาเป็น คายวอลเกอร์นะครับแล้วก็เซนเตอร์นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นรูเบนดิอาร์สนะครับคู่กับลาป็อกนะครับผมลาป็อกก็เริ่ม มีการ กลับมาได้เล่นแล้วครับสำหรับลาป็อกที่เจ็บไปนานนะครับผมส่วนกองกลางก็จะเป็นมีอยู่แค่3ตัวนะสำหรับ แมนซิตี้ก็จะเป็นโรดี้นะครับก็มีกุนโดกันคอยประสานแล้วก็มีเดอะบอยทำเกมนะครับส่วน เกมรุกเนี่ยน่าจะเป็นด้านซ้ายน่าจะเป็นสเตอร์ลิงนะครับด้านขวาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าริยาดมาเลสเนี่ยได้ลงหรือเปล่านะครับถ้าได้ลงถ้าไม่ได้ลงก็จะเป็นเฟอร์นานนะครับผม ที่นักเตะใหม่มาเล่นแทนนะครับผมแล้วก็กองหน้าก็จะเป็นเฮซุส กาเบรียลเฮซุสนะครับเป็นหน้าเป้านะครับโดยสำหรับผมนะผมมองเกมแบบเนี้ยคือ ผมว่าสเปอร์เนี่ยถ้าเล่นในบ้านเนี่ยปีนี้ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย work เหมือนไปเยือนเนาะไปเยือนเนี่ยเล่นดีมากนะครับเพราะว่าการที่ไปเยือนเนี่ย คือทีมเจ้าบ้านเนี่ยต้องคอยบุกนะครับบุกโต้กับสเปอร์นะครับคือทำเกมบุกนะครับทำให้สเปอร์เนี่ยตามสไตล์ของโซเซ่มูรินโญ่เนี่ยก็คือต้องมีการรับแน่นแล้วก็โต้ไวนะครับสำหรับสเปอร์นะในยุคของมูรินโญ่ก็ถือว่าในเกมเยือนเนี่ยค่อนข้างที่ทำได้ดีนะครับ ก็แข่ง4นัดน่าจะชนะรวดเลยมั้งสำหรับสเปอร์นะ เกมเยือนนะครับแต่ในบ้านเนี่ยก็คือแพ้เอเวอร์ตันนัดแรกไปแล้วก็ มีเสมอเยอะครับในบ้าน นะครับผมก็มีจังหวะ เสมอนิวแล้วก็ไปเสมอ เวสต์แฮมอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นข้อที่ มูรินโญ่เนี่ยต้องคอยแก้นะครับสำหรับสเปอร์คือสมาธิช่วงท้ายเกมหรือช่วงที่จะรักษาสกอร์ไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับสำหรับสเปอร์ในฤดูกาลนี้แต่ถามว่าในนัดเนี้ยมาเจอกับแมนซิตี้ที่มีเกมรุกนะครับเป็นทีมที่ชอบเล่นเกมรุกอยู่แล้วนะครับแล้วก็การครองบอลนะครับเพื่อทำเกมรุกเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอยู่แล้วนะครับสำหรับแมนซิตี้ของ ในยุคของเป๊ปเนี่ยผมดูแล้วว่าในนัดเนี้ยสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ไม่ต้องเล่นเกมรุกอะไรมากนะครับเพราะว่าคอยประคับประคองนะครับ คอยครองบอลคอยค่อยๆทำไป นะครับตามสไตล์โชเซ่มูรินโญ่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แมนซิตี้เนี่ย มาเล่นเกมรุกใส่เนี่ยนะครับแล้วก็ จะเข้าทางสเปอร์มากนะสำหรับผมนะเพราะว่าการสไตล์มูรินโญ่เนี่ยคือถ้าแมนซิตี้ไม่สามารถเจาะสเปอร์ได้เนี่ยก็ต้องระวังในเกมสวนกลับของสเปอร์เช่นกันเพราะมีซองเฮือนมินแล้วก็มีเกเนตเบลนะถ้าเกเนตเบลได้ลงโดยแฮร์รี่เคนเนี่ยเดี๋ยวนี้กลายเป็นผู้เล่นกองหน้าที่ต้องลงมามีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นแล้วก็จะใช้ในการจ่ายฟุตบอลนะครับในการพักบอลโฮบอลไว้แล้วก็คอยจ่าย ให้ริมเส้นเขาอะอย่างซองเฮือนมินกับเบลเนี่ยคอย overlap ขึ้นไปนะครับผมก็อาจจะมีปัญหาเพราะแมนซิตี้ชอบบุกอยู่แล้วนะครับแต่แมนซิตี้ในนั้นเนี้ยก็คงจะไม่ได้บุกแบบผลีผลามอาจจะเล่นเหมือนกับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับโดยการที่แบบ ก็คือแลกกันเนี่ยแหละแต่ไม่ได้แบบว่า 100% นะแบบกล้าๆกลัวๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับเป๊ปนะเป๊ปก็ต้องรักษาผล การเล่นผลการแข่งขันซะหน่อยนะครับเพราะว่าก็ถ้าจะหวังแชมป์เนี่ยก็ต้อง ทำคะแนนให้ดีกว่านี้นะครับสำหรับเป๊ปนะเพราะว่าหลังๆมาก็มีหลุดบ้างมีอะไรบ้างครับเพราะผู้เล่นเขายังไม่พร้อมนะครับส่วน สเปอร์เนี่ยคือต้องอัดกลางที่ผมพูดหมายถึงว่ากองกลางเขาเนี่ยต้องอัดกลางอย่างทำไมผมถึงให้ใช้ ซิโซโก้เพราะว่าซิโซโก้เนี่ยเขาเป็นนักเตะที่วิ่งค่อนข้างที่จะมีพละกำลังในการวิ่งไล่บอลได้ดีนะครับแล้วก็ฮอยเบิร์ดในการตัดเกมได้ดีนะครับผมส่วนเอ็นดอมเบเล่ก็สามารถเล่น ตัว ไล่บอลได้นะครับคือต้องใช้ความฟิตของกองกลางนะครับเพื่อตัดเกมของเดอะบอยนะครับไม่ให้ทำเกมเพราะเดอะบอยในของแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่ามีอิสระในการเล่นมากนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมรุกหรือเกมรับเนี่ยเขาสามารถลงมาช่วยแล้วพาบอลขึ้นไปได้ตลอดนะครับอย่างลูกหลายๆลูกที่แมนซิตี้ได้ประตูเนี่ยก็มาจากเดอะบอยเป็นส่วนใหญ่นะครับจากการทำเกมของเดอะบอยตอนที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยลิเวอร์พูลก็พยายามปิดเดอะบอยนะครับแต่ปิดไม่อยู่เขาเลยโดนตีเสมอไปนะครับลูกนั้นก็เป็นของวานาดุมนะครับที่สกัด ที่ผมดูนะคือไฮเนสันเนี่ยขึ้นไปไล่ปุ๊บแล้วก็มีพื้นที่ให้เดอะบอยก็ได้บอลปุ๊บก็วานาดุมก็วิ่งเข้ามานะครับวิ่งเข้ามาแต่ยังไม่ทันถึงเดอะบอยก็สามารถพลิกจ่ายให้กับเฆซุสพลิกกลับไปยิงได้ก็คือว่า ถ้าความละเอียดของเกมเนี่ยมูรินโญ่เนี่ยกำชับว่าต้องปิดเดอะบอยไว้เนี่ยแล้วคือคอย มีคนคอยสกัดเดอะบอยเนี่ยเพราะเดอะบอยเนี่ยมัน เขาเรียกอะไร มันเป็นตัวอิสระมากและทำให้แบบว่าการเล่นเกมหรือการอะไรเนี่ย คือเขามีพื้นที่เยอะคือเขาสามารถลงไปเล่นรับแล้วลงไปเชื่อมด้านริมเส้นลงไปเล่นเกมรุกเชื่อมเกมรุกเชื่อมด้านรับเขาทำได้หมดอ่ะเพราะเป๊ปเขาให้อิสระเดอะบอยมากนะครับ ในเกมของแมนซิตี้นะในหลายๆเกมนะคุณก็น่าจะเคยเห็นอยู่นะครับผม สำหรับคนที่เคยดูนะแล้วก็ส่วนกองหน้าเนี่ยผมมั่นใจว่าเคนเนี่ยในนัดเนี้ยอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะทำให้สเปอร์เนี่ยมีการเก็บแต้มได้แล้วก็อาจจะถึง ไม่น่าจะแพ้ด้วยซ้ำนะครับสำหรับสเปอร์ในนัดนี้นะผมมองอย่างนี้นะว่าสเปอร์ไม่น่าจะแพ้นะครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยจะชนะหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอาจจะมีสิทธิ์แพ้ได้ด้วยนะครับแต่ผมว่าแมนซิตี้ไม่ชนะสเปอร์หรอกแต่ความคิดผมนะผมว่าไม่น่าชนะหรอกนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยรูปเกมก็น่าจะออกมาสูสีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมันแต่ก็ต้องมาแต่ถ้าพูดถึงการเล่น Open Play เนี่ยไม่สามารถที่จะเจาะเกมรับของสเปอร์ได้แล้วก็สเปอร์ไม่สามารถเจาะได้ก็ต้องมาวัดลูก set piece นะครับผม set play นะครับว่าจะแต่ละทีมเนี่ยจะทีมไหนจะมีทีเด็ดมากกว่ากันนะครับผมแต่ผมก็ไม่ค่อยห่วงสเปอร์หรอกครับเพราะว่าดูจากตัวผู้เล่นและกำลังหลักแล้วเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ครบและพร้อมแต่ถ้าแมนซิตี้เนี่ยคือเขามีปัญหาในเรื่องเกมรุกนะครับคือแองเกโลกุนเนี่ยยังไม่หายเจ็บนะครับแต่ถ้าได้แกเบรียลเคซุสมาก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับแมนซิตี้นะก็เริ่มมีมิติในการเล่นเกมรุกได้มากขึ้นนะครับทุกคนอาจจะเคยเห็นรู้อยู่แล้วแหละครับว่าแมนซิตี้ตอนนี้ปีนี้มัน แปลกตรงที่มันไม่มีกองหน้าที่มาคอย support นะครับในการทำประตูของแมนซิตี้นะครับแต่สเปอร์เนี่ยอันเนี้ย กำลังรอแกเนตเบลปรับเข้าขากันก่อนนะครับถ้าปรับเข้าได้เมื่อไหร่นะผมว่าก็เป็นทีมที่โหดพอสมควรนะครับสำหรับสเปอร์ในปีนี้แต่ถามว่ามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ไหมก็ต้องดูระยะยาวนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นแต่ก็ไม่น่าจะถึงแชมป์นะครับสำหรับสเปอร์ในปีนี้ยังขาดอย่างเดียวคือสมาธิในเกมรับนะครับผมว่า คืออย่างนัดที่เจอกับเวสต์แฮมหรือเจอกับ นิวคาสเซิลเนี่ยคือทีมมันจะชนะอยู่แล้วนะครับแต่ก็มัน โดนตีเสมอเนี่ยมันก็น่าเจ็บใจนะถ้าเป็นเราก็รู้สึกถ้าเราเป็นโค้ชหรือเป็นอะไรก็เจ็บใจนะจะหมดเวลาอย่างคู่นิวคาสเซิลก็จะหมดเวลาแล้วจะมันโดน VAR มันเจอเวสต์แฮมอีก10นาที7นาทีก็มาโดนตีเสมอเป็น 3-3 ก็ เป็นอะไรที่แบบ น่าเจ็บใจนะสำหรับแฟนสเปอร์นะแต่ถามว่าโดยทรงโดยรูปเกมแล้วปีนี้มาดีกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับผมแล้วมูรินโญ่เนี่ยเขาชอบอยู่แล้วบอลสไตล์แบบ ไม่ได้เน้นอะไรมากคือไม่มีความกดดันกับสำหรับเขานะคือเขาทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยถ้าเข้าใจแผนการเล่นของเขาเนี่ยก็น่าจะ เล่นกันได้ง่ายนะครับเพราะว่าเขามีทั้งตัวเร็วทั้งริมเส้นเนี่ยทั้งซองทั้งเบลในการโต้กลับอยู่แล้วนะครับโดยใช้แฮร์รี่เคนเนี่ยดึงกองหลังออกมานะครับมันก็จะมี overlap ออกไปได้นะครับแล้วแมนซิตี้เขาชอบลุกทางริมเส้นด้วยนะครับผมทั้ง เจ้าคาเซโลกับ คายวอลเกอร์เนี่ยแต่นั้นเนี่ยผมว่าคือต้องเป็นก็คือดูแล้วมันระวังทั้งสองฝ่ายอะครับเพราะมูรินโญ่ก็คงจะแบบไม่ผีผามบุก แล้วเป๊ปก็คงไม่ให้ลูกทีมบุกแบบ บี้เหมือนแบบเจอทีมเล็กๆนะมันต้องใช้กึ่นหน่อยนะครับแล้วก็เป็นการแก้เกมระหว่าง อะไรมูรินโญ่กับเป๊ปแบบว่าในนัดนี้จะแก้เกมในออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมมันก็ต้องหมัดต่อหมัดนะครับอย่างตอนที่เจอคอปเนี่ย เป๊ปเนี่ยสั่งตลอดเวลานะครับ คอปก็สั่งเพราะว่ามันเป็นการแก้เกมระหว่างช่วงเวลาต่อช่วงเวลาเลยว่าต้องเล่นอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องไปกบตัวนี้ต้องทำอย่างเงี้ยสำหรับผมนะผมมองประมาณนี้นะแต่ผมดูแล้วเนี่ยสเปอร์ก็ไม่น่าแพ้นะครับในนัดเนี้ยนะในความคิดผมไม่แพ้หรอก ก็อาจจะเสมอกันก็ได้นะครับผมแต่ก็มีสเปอร์ก็มีสิทธิ์ชนะนะแต่ผมว่าแมนซิตี้ชนะสเปอร์ในค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าสเปอร์ได้เล่นในบ้านด้วยแต่อย่างว่าเล่นในบ้านในฤดูกาลนี้หลายๆทีมเนี่ย มีพอฟอร์มสะดุดในบ้านเยอะมากนะครับเพราะว่ามันไม่มีกองเชียร์เนาะมันก็เหมือนเล่นสนามกลางนะครับผมแต่อาจจะเจ้าแบบได้เปรียบนิดหน่อยในการเล่นพื้นที่ของเขาในการซ้อมเขามีเวลามากกว่านะครับผมเอาเป็นว่าผมในความคิดผมนะผมว่าสเปอร์น่าจะมีแต้มในนัดนี้นะครับผมไม่แพ้ครับสำหรับผมนะผมมองอย่างนี้ไม่ได้เข้าข้างแฟนนะแฟนสเปอร์หรืออะไรนะแต่ผมมุมมองของผมนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะก็กับการพูดวิเคราะห์นะครับฟุตบอลของ สเปอร์กับแมนซิตี้แล้วก็ในความคิดผมน่าจะประมาณนี้แหละโดยปัจจัยหลักก็มีแค่ไม่กี่คนหรอกครับที่จะทำให้ทีมกลับมาชนะหรือมีตัวพลิกผันเป็น keyword ของในนัดนี้นะครับก็มีเดอะบอยนะครับที่น่าจับตามองที่ต้องระวังนะครับผมแล้วก็ ส่วนของแมนซิตี้คือการอย่าไปเล่นเกมรุกเยอะนะครับริมเส้นเพราะอาจจะโดนสวนจากซองฮึงมินแล้วก็เกเนตเบลได้นะครับผมก็ต้องประมาณนี้แหละเคนเนี่ยน่านั้นเนี่ยน่าจะมีส่วนร่วมในการเข้ามาดึงกองหลังให้ลงมาต่ำเยอะนะครับดึงกองหลังเข้ามาเยอะตามที่ผมบอกไปแหละก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแต่ถ้าใครมีความคิดที่เห็นแตกต่างกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ ชอบดูฟุตบอลชอบฟังฟุตบอลเนี่ยผมแนะนำว่าลองมาทำคลิป YouTube ด้วยกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาว่าช่องไหนช่องอะไรเราก็จะได้มาติดตามนะครับแล้วก็ได้หาประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ